เห็ดออกอยู่ในโพนปลวกครับ มารอบมารอบก่อนก็ได้หม่องนี้แหล้วครับ ได้สามเทื่อแล้วเด้อยู่หม่องนี้ โอ้ดอกนี้แข็งดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตื่นแต่เช้าเข้าป่าเก็บเห็ดครับ เช้านี้ก็วันหยุดเนาะครับ กะเข้าป่าคือเก่าครับ มาเด้อครับเด้อมาเก็บเห็ดนำกัน นี่ครับ ดอกแรกครับ ออกอยู่อั่นเหงาต้นไม้ครับนี่ ดอกใหญ่อยู่ ขาก็ใหญ่ครับนี่ ดอกนี้ นี่ดอกหนึ่งใบไม้ทับมันไว้อยู่นี่ มีฮอดอั่น ไอ้อิหยังเกาะอั่นหอยทากครับนี่ มาผู้เดียวคือเก่าครับ พิกัดจังหวัดลำพูนเด้อครับ มาเก็บเห็ดอยู่ลำพูนครับพี่น้อง หลายๆคนก็สอบถามเข้ามาว่าเก็บเห็ดอยู่ไสก็เก็บอยู่จังหวัดลำพูนเนาะครับ เพราะว่าผมกะมาเฮ็ดงาน เฮ็ดงานอยู่ลำพูนก็เลยได้มาเก็บอยู่ลำพูนครับ ช่วงนี้กะปลายฝนต้นหนาวเนาะครับ กะลุ้นว่าฝนมันสิตกบ่เนาะครับช่วงนี้ ถ้าถ้าฝนตกช่วงนี้กะมันจะเป็นผลดีต่อเดือนพฤศจิกาเนาะครับ ตกลงมาเล็งๆนำๆนี่โอ้ เห็ดออกดีแต่น่ายล่ะครับนี่ ป๊าดครับดอกบักใหญ่ครับพุ่นน่ะ แต่สะอ่อนเนาะครับ เห็ดไค ดอกใหญ่ๆซะล่ะพุ่นน่ะ เห็ดออกอยู่ร่องน้ำครับนี่ เดี๋ยวย่างเบิ่งน้ำร่องน้ำก่อนเนาะครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ออกอยู่ซอกเลยตัวนี้ซอกหิน บางหม่องเห็ดก็วายแล้วเนาะครับ เริ่มจะบ่อยากออกแล้วครับ แต่ว่ากะได้อยู่ครับ หม่องบางหม่องมันก็ยังออกคือเก่าอยู่เนาะ โอ้นี่ครับ ดอกแหล่ๆงามๆเลยครับนี่ เห็ดออกอยู่ในโพนปลวกครับ มารอบมารอบก่อนก็ได้หม่องนี้แหล้วครับ ได้สามเทื่อแล้วเด้อยู่หม่องนี้ งามอยู่เด้เนาะครับ มันมันดอกแหล่ดีไหมครับ ดอกแข็งๆซะล่ะ มายามใดก็มาส่องเบิ่งแต่หม่องเก่านี่ล่ะครับก็พอได้อยู่ครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งออกเป็นแปลนเลยครับหม่องนี้ วังหันย่างขึ้นไปอั่นเทิงภูครับบัดนี้ย่างลงมาแล้ว แต่ว่าก็จะขึ้นไปอีกอยู่ครับ สลับกันไปกันมาเนาะครับ ระหว่างอันพื้นราบกับพื้นสูง เพราะว่ากะไปหาเอาหม่องที่เคยหาก่อนล่ะครับ พี่น้อง มันจั่งสิได้ นี่ครับ อยู่ใต้ใบไม้ครับ ดอกหนึ่งล้มแล้ว โอ้นี่ครับ มันอันอยู่ใต้ใบไม้ครับคันเคลียร์เบิ่งจั่งเห็นครับนี่ ดอกตูมบ่ได้ตัดเอาเลย ดึงเอาเลยครับ เพราะว่ามีคนมาเด้ครับนี่ก็สิฟ้าวๆนักหน่อยเนาะครับฟ้าวดึงเอาเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ อากาศดีเนาะครับ หมอกลงหลายครับช่วงนี้ เข้าไปหาเห็ดต่อครับบัดทีนี้ เช้านี้ก็เห็นคนออกมาหลายแล้วเด้ครับ ย่างสวนกันไปกันมาอยู่ครับ ดอกเถาครับนี่ แต่ว่ามันเอาได้อยู่เด้ครับ เพราะว่าดอกมันแข็งเนาะ ถ้าดอกใดอันบ่แข็งนี่คือบ่เอาครับ ดอกเถานี่แหละครับแฮ่งแฮ่งย่าง ย่างนี่หอมคือหยังเด้ครับ ย่างตำป่นตำแจ่วแซ่บครับ หอม ดอกเถา ดอกนี้บ่งามปานใดครับ มันแตก ดอกใหญ่อยู่ครับ แต่ว่ามันนั่นดอกเถาเนาะครับ ช่วงนี้พ้อแต่เห็ดไคดอกเถาครับ เห็ดออกอยู่เทิงโพนครับ หม้องนี้ก็เคยได้ประจำเด้ครับหม้องนี้ มาเบิ่งหม้องเก่าครับ ดอกตูมดอกน้อย ดอกบักใหญ่เลยครับนี่ โดนๆพ้อเทื่อครับ เห็ดก่อแดง เบิ่งทรงสิขาใหญ่เด้อครับนี่ ขาใหญ่อีหลี ดอกหนาๆซะล่ะ พุ่นครับดอกหนึ่ง พอแบบติดๆเลยครับ โอ้ดอกนี้บ่ได้ครับนั่นครับมันมันสีร่วงแล้ว ว่ามันเอาได้เนาะ เห็นเป็นเสื้ออยู่นี่แหละครับ อาดอกบางใหญ่ครับพี่น้อง พูนดอกหนึ่งครับพุ่นเห็นบ่อยู่ไกลๆพุ่น ออกข้างโพ้นเลยครับพุ่น สองดอกติดเลยครับ ดอกใหญ่เนาะครับ มันมีกี่หน่อยมันนำเด้นี่ นี่ โอ้มื่นมื่นมื่น เลยสีลมแล้วครับเนี่ย มันสั้นครับพี่น้องมันก็เล่น มื่นก้อนขี้หิน นี่ครับ ออกอยู่ข้างอันโพ่นปวกครับนี่ดอกนี้ โอ้ดอกนี้แข็งดีครับ นี่ครับมันก็สั้นสั้นเนาะครับ เมื่อกี้เห็นเกือบล่มครับเกือบกระตาผ้าขวม ดอกตูมครับบัดที่นี่ โอ้ยดอกงามๆเลยครับ ดอกตูมดอกนี้ นี่ครับ สำหรับเช้านี้เนาะครับ ครับที่เห็ดที่ได้นี่ผมกะจะเอาไปขายให้หมู่เนาะครับเพราะว่าหมู่กะสั่งเข้ามากันหลายคน อ่าคลิปก่อนๆที่ผมบอกว่าขายเห็ดร้อยหนึ่งเนาะครับพี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาว่าคือขายถูกแท้ เป็นหยังคือขายถูกแท้เนาะอันร้อยหนึ่งได้บักหลาย ที่จริงอ่ะช่วงนี้เห็ดมันออกหลายครับบัดที่นี้เฮ็ดเฮ็ดให้เห็ดมันราคาถูกครับเพราะว่าอยู่ในตลาดเขาเจ้าก็ขายแค่จานละยี่สิบบาทจานละห้าสิบบาทหนึ่งนะครับ ผมก็เลยต้องขายถูกครับ เนี่ยครับ ครับจังใดผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับที่เข้ามารับชมผู้ใดเข้ามาเบิ่งเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามช่อง Channelkhoi นำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับ ก็สามารถรับชมได้ทั้งสองช่องทางช่องทางแรกก็ช่อง YouTube ช่องทางที่สองก็เพจ Facebook เนาะครับ อ่าเพจช่วงนี้มันก็ลงคลิปบ่ได้อะครับมันก็ติดปัญหาในการอัปโหลดเนาะครับ แต่ว่าก็สามารถรับชมได้ช่อง YouTube คือเก่าเนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวกลับก่อนเนาะครับเดี๋ยวจะได้เอาเห็ดไปส่งลูกค้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ กลับแล้วเด้อครับเด้อ